สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจะแนวทางของวันจันทร์วันที่ 24 เดือน 3 มีนา 2568 จ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า สำหรับผลฮานอยมื้อวานจากวันที่ 23 สำหรับฮานอยมัดรวม เลขเด่นจะ 02 กันเด่น 3 ผลน้อยรอบแรกจะน้อยเฉพาะกิจ 734 58 สำหรับ 34 เข่าตรงๆจะเน้นผิดตัวชุดกัน ล่าง58นี่พลาดไปเนาะ สำหรับน้อยรอบพิเศษจ้า676 66 โอ้โห6บน6ล่าง ล่างมาเบิ้ล66เนาะพลาดไปจ้าสำหรับน้อยพิเศษน้อยรอบปกติจ้า613 69มื้อนี้6เดือนดี สำหรับน้อยรอบปกติก็พลาดไปเนาะ สำหรับน้อยรอบ VIP จะ784ล่าง37สำหรับ37เข่าตรงๆจะตัวเน้นเต็มๆ ชุดกันเนาะจ้าสำหรับสูตรเด่นของเฮา0กับ2บ่มาเลยเนาะ สำหรับสูตร3ตัวของเฮาพลาดไปเนาะ สูตร3ตัวของเฮา โอ้โห สำหรับน้อยรอบเฉพาะกิจเข้ามา734แนวทางของเฮามา537เนาะจ้ะแนวทางของเฮาไอ้จ้อยว่าหาย5 3 5 3 5 7 5 3 7เนาะเข้ามา734 5กับ4เนาะจะถือว่าเสียดไปอยู่แต้มเดียวเนาะสำหรับน้อยรอบเฉพาะกิจเนาะจะ3ตัวบนถ้าบ่ซันได้3ตัวโต๊ดอ่ะแต้มเดียวแต้มเดียว สำหรับ3 5 5น้อยมารวมของเราก็คือตามนี่เลยจะมื้อนี้เข้า2น้อยจะน้อยรอบแรกกับรอบสุดท้ายเฉพาะกิจกับ VIP จ้า วันที่ 24 มื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจ้า มื้อนี้วันจันทร์เนาะมีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้า สำหรับสายหุ้นนี้คือหุ้นฮักเสียงแอดจอยลงให้ก่อนแล้วเนาะตั้งแต่เมื่อคืนจะสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะ สำหรับ ฮานอยมัดรวมจะเลขเด่น4กับ7จ้า จับคู่เด่น4คู่เด่น4 7 4 8เด่น7วิ่งดู7 7 8 สำหรับเลขเบิ้ลฮานอยมัดรวมมื้อนี้ได้ 998877 จะสำหรับสายเบิ้ลของเฮาถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลพิจารณาเบิ่งได้เนาะสำหรับมัดรวมจาก 998877 สำหรับแยกน้อยนี่คือมีเด่นชนอยู่ด้วยจ้ะ1โซนเด่น1โซนเด่น3โซนสำหรับเบิ้ล88นี่คือแอดจอยได้ตอง8แล้วก็77แล้วก็99สำหรับเลขเบิ้ลขอเอา88ละกันจ้ะชุดกันจากกันเด่น8มี89 80 81 82เบิ้ล88พอดีชนกันกับเด่นตัวกันพอดีเลยเนาะ3ตัวบน478 146 798 817จากคู่สุดท้ายเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจ้า3ตัวบนจากขอเน้นไปที่คู่แรก478 798กันจ้า82 80 70 71เบิ้ล88เด่น4จะ47ตามด้วย45สำหรับตัวเด่นตัวเน้นก็คือตามนี้เลยเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็จดไว้แค่ไว้เปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งอีกที่หนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้าสำหรับฮานอยมัดรวมแอดจอยให้4น้อยจะเฉพาะกิจถึง VIP จ้าหรือว่าพี่น้อง FC มักอยู่ในฮานอยรอบใดสำหรับมัดรวมก็ต้องเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งเนาะจ้าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะหรือว่าถ้าพี่น้อง FC ท่านใดถ้าเกิดว่าบ่มักมัดรวมก็คือมีแยกน้อยให้รับชมเนาะจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้จะลงให้2สู่เนาะจะสำหรับแยกน้อยของเฮาเมื่อวานคือมาเน้นๆเลยเนาะสำหรับแยกน้อยของเฮาจ้ะสำหรับมัดรวมก็คือตามนี่เลยจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะจ้ะขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆคืออย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้กดไว้ทุกอย่างจะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจะสวัสดีจ้า